Revo บกกำลังจะเดินทางไปมองโกเลียครับ ระยะเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่อง ก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะครับของเดิมนี่ใช้ไปแค่ เฉลี่ย หกพัน โลแล้วกันเหลืออีก สี่พัน โลครบหมื่น แต่วิ่งมองโกครั้งนี้อาจจะอยู่ที่ เก้าพัน โล แปดพัน กิโลกว่า พูดแล้วมันก็เกินระยะนะครับถ้าเทียบน้ำมันเครื่องหมื่นโลก็เพื่อความสบายใจผมก็มา เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยอ่ะช่างอางเดี๋ยวขอนี่ก่อนนะครับตอนนี้ช่างอางก็จะเติมสาร flushing ไปให้นะครับ อ่าผมก็มาทุกรอบ ก็จะเติม flushing เพื่อล้างคราบเขม่าอะไรต่างๆ คราวนี้ทุกอย่างต้องอย่างของเหลวนี้ผมจะไม่เกิน หนึ่งหมื่น โลนะครับ หนึ่งหมื่น โลทริปนี้ก็เอาเป็นว่า เซตศูนย์ก่อนเดินทางเลยดีกว่าระยะทางมันไกลครับคาราวานทริปนี้ยี่สิบ เอ็ดวันครับ โอ้ลืมเอาไมค์มานะครับงวดนี้ ก็ flushing เสร็จเรียบร้อยจับเวลา สิบนาทีช่างอ่างจับยังนี่ เรียบร้อยแล้วนะครับสิบนาที จำเป็นต้องทำนะครับเดินทาง หนึ่งหมื่น กิโล แม้ระยะนี้จะใช้ไปอยู่ที่แค่ ห้าพันหกร้อย กิโลแต่ภาพรวมรถระยะไมล์นี้อยู่ที่ สองหมื่น ไอ้ สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโล ประมาณนี้นะครับมันหกกว่าๆอะไรประมาณนี้ปัดเศษไปนะครับ เอาเป็นว่า สองหมื่นหกพัน แล้วกันนะ ผมก็จะมาทำการ เปลี่ยนถ่ายของเหลวก่อนก่อนที่จะออกเดินทางคาราวานครั้งนี้ครับ เส้นทางยาวไกล ระยะทางยาวไกลครับ เวลาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งผมก็จะ flushing ทุกครั้งนะครับ ทำแบบนี้ประจำครับ ใกล้กันก็มี V-Cross ครับ สามจุดศูนย์ มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนกัน รถ สี่หมื่น กิโลครับ V-Cross นะของผมนี่ สองแสนหกหมื่น โดยประมาณ อ่าเดี๋ยวตัวจับเวลาก็จะครบสิบนาทีนะครับ flushing ของ Liqui Moly นี้ไม่ทำลายความหนืดของน้ำมันเครื่อง ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ที่ใช้อยู่ ก็เคมีภัณฑ์เข้าด้วยกันได้ครับประมาณนั้น ใกล้กันก็มี Isuzu นะครับ V-Cross เหมือนกันเลยนะครับ flushing เหมือนเดิมครับกระบวนการต่อมาครับคุยซ้ำๆเรื่องเดิมๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวของเหลวนี้ต้องมาอันดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับรถยนต์ เบอร์น้ำมันเครื่องไม่ได้บอกถึงคุณภาพนะครับต้องยี่ห้อนะครับยี่ห้อผมก็ไม่ได้บอกว่ายี่ห้อไหนดีที่สุดหรอกนะครับแต่ส่วนตัวผมใช้ Liqui Moly ตั้งแต่รถคันนี้เป็นป้ายแดงเลยครับคือไม่เคยใช้น้ำมันเครื่องของศูนย์มาก่อน Liqui Moly อย่างเดียวเลยทุกอย่างนะครับ ต่อมาเราก็จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตามสไตล์ช่างอางก็จะ เดี๋ยวเขาจะถอดอันนี้อยู่มันเกะกะมือเขา ในการทำงาน กรองก็ใช้ของศูนย์นะครับพร้อมแหวนนะครับ กรองแท้ครับ นี่ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเดิมออกมานะครับ สภาพ เกือบ หกพัน โลครับ ต่อมาก็จะมาเปลี่ยน นี่ครับ กรองน้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนี้ราคาไม่แพงนะครับควรเปลี่ยนทุกครั้ง นะครับเปลี่ยนทุกครั้ง ที่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหมื่นโลก็เปลี่ยนหนึ่งกรองครับอย่าไปลากเป็นสองหมื่นโลเลยครับราคามันไม่สูง เวลาคุณเข้าศูนย์บางทีศูนย์เขาก็จะประหยัดให้คุณนะแต่มันราคาหลักสองร้อยเองสองร้อยกว่าบาท เดี๋ยวเราเวลาปิดนะครับเราก็พยายามที่จะใส่ตรงนี้เข้าไปด้วย ใช้แหวน ใส่แหวนเปลี่ยนทุกครั้ง เวลาขึ้นอย่างเงี้ยครับผมก็ชอบเอาไฟฉายนะครับขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ยกเสร็จเอาไฟฉายส่องดูนะครับ ดูว่ามีคราบย้อยคราบเฟอะอะไรหรือเปล่าอันนี้ไดสตาร์ทเพิ่งเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปที่โตโยต้าล้านนานะครับ นี้ยางแท่นเครื่องก็ยังโอเคอยู่นะครับ ในงวดนี้ลูกหมากทนมากเลยแสนแสนโลแล้วนะยังไม่ได้ถึงคิวเปลี่ยนเลย เดี๋ยวต้องไปดูประวัติ ปีกนก งวดหน้าจะไม่อัดบูทแล้วนะครับทั้งงวดหน้าเสียนี่จะซื้อยกปีกเลย นะครับซื้อยกปีกเปลี่ยนสองปีก ไฟฉายก็บอกหนึ่งนะครับได้ขึ้นลิฟต์แล้วก็ส่องไว้ทั่วดูว่ามีคราบอะไรหรือเปล่านะครับ จะได้เก็บงานได้ กระบวนการต่อมาเดี๋ยวก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ในตำแหน่งที่ไฟฉายส่องอยู่นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับอันนี้คือ เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับของ Revo เซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับถ้าอันนี้ ซี เอ็ม พี ครับ ซี เอ็ม พี ถ้า ซี เค พี นี่อยู่ตรงนู้นครับต้องรื้อเกียร์ลงครับ Revo นี่ซับซ้อนต้องยกเกียร์ลงถึงจะเห็นเซ็นเซอร์ เป็น ซี เค พี แต่เท่าที่ถามถามกันอยู่แทบ สามแสน โลนี่แทบจะไม่มีใครเปลี่ยนเลยนะครับทั้งคู่ แต่ถ้าเป็นรถ Ford นี่เขาจะแนะนำให้เปลี่ยนกันที่ประมาณ หนึ่งแสน กม อาจจะเป็นเพราะความร้อนของตัวเจ้า Revo เนี่ยภาพรวมเนี่ยความร้อนเนี่ยนะครับ วาล์วน้ำแปดสิบสององศาแล้ววิ่งวิ่งขับขับก็จะอยู่ที่แค่แปดสิบสาม ขึ้นเขาก็แปดห้า แปดหก ส่วน Ford เนี่ยวาล์วน้ำอยู่ที่เก้าห้า เก้าแปดขึ้นเขาก็ ล่อเป็นร้อย ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบ ก็อย่างที่บอกบอกนะครับความร้อน อาจจะทำลายทุกสิ่ง ให้ตามระยะเวลาจะต้องเปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับอย่างของ โตโยต้า เขาไม่เปลี่ยนกัน สามแสน ผมถามแต่ละคนนี่ สามแสน สี่แสน ยังไม่เปลี่ยนเลยนะครับ แต่ของ Ford นี้แสนหนึ่งอู่ต่างๆบอกแนะนำให้เปลี่ยนแล้วนะครับ ซี เอ็ม พี ซี เค พี อาจจะเป็นเพราะว่าภาพรวมของ โตโยต้า นี่ความร้อน ทั่วไปไม่สูง ผมก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวกับ เครื่องยนต์ใช้เป็นแบบ สองจุดแปด ซีซีเยอะนะครับเทอร์โบก็ลูกเดียว อันนั้น ซีซี น้อยอย่างของ Ford เนี่ยเปรียบเทียบ ซีซี น้อย สองพัน ซีซี เทอร์โบสองลูก วาล์วน้ำสูง โตโยต้าวาล์วน้ำต่ำ แปดสิบ แปดสิบสอง ระดับน้ำ Revo ของบก.นี่ระดับเท่าเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเครื่องร้อนเครื่องเย็นก็อยู่ตำแหน่งเนี่ยครับเพราะน้ำเต็มระบบ ไม่มีอากาศอยู่ในเครื่องครับ อยู่ในตำแหน่ง ฟูลตลอดเวลา อ่ะตอนนี้ช่างอังก็กำลังจะใส่เซราเทคนะครับตามสเปค ห้าหมื่น โลใช่ไหม ห้าหมื่น โลครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่ขัดก็ทุกรอบก็ได้ นะใส่เข้าไป
ห้าหมื่นโลนี่คือเขาเคลือบแล้วก็ลื่นอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเรา
ครับ
ไหวมันก็เติมตลอดมันก็จะลื่นไงครับ
ครับ
ลื่นกว่า
อืมหมายถึงนะพวกเคลือบในห้องเครื่องใช่ไหมครับ
ครับ
พวกเหล็กทั้งหลาย
พวกชิ้นส่วนโลหะทั้งหลายแหล่ครับ
ครับครับ ระหว่างที่ช่างเขาทำคันโน้นนะครับ วันนี้ทำสองคันพร้อมกันไอสารเนี่ยนะครับเซราเทคเนี่ยนะครับเคยมี คลิปต่างประเทศนะ ที่เขาดูแค่ใส่สารนี้ไปเสียงเครื่องก็เปลี่ยนละนะครับคุณก็ลองดูแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะหาว่าผมโฆษณาชวนเชื่อถ้าคุณเชื่อคุณก็ลองทำตามแต่ผมนี่ คราวที่แล้วไม่ได้ใช้นะครับนอนไม่หลับเลยครับไม่ได้ใช้นอนไม่หลับเลยจริงๆนะถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ย นอนไม่หลับเลยนะครับ งวดนี้เลยต้องใช้นะครับเพราะเตรียมไปมองโก คราวที่แล้วเว้นไประยะหนึ่งนะครับ รอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องงวดนี้ก็ใส่เข้าไปครับ อ่ากล้องพร้อมครับกล้องพร้อมตอนนี้ก็ใช้ สี่พันสอง Top Tech ไอ้สี่พันสอง สิบหกต่างกันตรงไหนนะต่างกันสี่ร้อยอ่ะสี่ร้อยบาทอ่ะ
เขม่าเขม่าต่ำครับ
อ๋อเขม่าต่ำ
ครับ
อืม
สองก็จะได้เรื่องเขม่าต่ำ
เขม่าต่ำนี่เขม่าอะไรเขม่าในไอเสียเหรอ
ใช่ครับผม
ข้างหลังผมเห็นยังมีดำๆอยู่เลยเร่งเข้าไปปื๊ดก็มีดำเหมือนกันนะ ฮะ
ปื๊ดปื๊ดดำนี่มันเป็นดีเซลเปล่าครับ
ดีเซลครับ ปกติใช่ไหม
ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องมันจะต้องออกฟ้าฟ้าขาวๆครับ
อ๋อ
ครับ ถ้าขาวจะแก่ๆเลยบางทีก็อาจจะเดาได้ว่าแหล่งหัวฉีดเราเริ่มรั่วแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมไอ้สมัยก่อนผมก็ควันไม่ดำมากนะเดี๋ยวนี้เร่งมาปื๊ดหมายถึงว่ากดหนักๆอ่ะมีมีดำเหมือนกัน
ครับ ก็
เรื่องปก
ปัจจัยหลายอย่างครับผม ใช่หลายอย่างเซนเซอร์อาจจะเริ่มอ่านไม่แม่นยำเหมือนตอนแรกหรือเปล่าหรือว่า
อ่า
เอ่อกล่องที่คอยเก็บการสไตล์การขับขี่เราอะครับบกอาจจะเท้าหนักชอบกระทืบ
อืม
ครับเครื่องมันจดจำปุ๊บมันก็อาจจะช่วยจ่ายน้ำมันให้มันเยอะขึ้นเพื่อให้มันทันใจเท้าบกครับ
ครับ ครับอย่างนี้พี่หมูก็ช่วยได้ใช่ไหมให้พี่หมูมาดูโปรแกรมใหม่ครั้งหนึ่ง
ก็ได้เหมือนกันครับ
อ๋อครับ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  Liqui Moly ช่วยได้ไหมพวก additive
ไม่เกี่ยวนะ
ลดความดำอ่ะลดความดำอ่ะ additive ลดความดำใช่ไหม อ่า อ่ะโอเคต่อมาเราเติมชานม ชาไทยใส่นมนะครับ เอาเติมไม่ออกเมื่อกี้ถ่ายคันนู้นงงเว้ย พอดีคันข้างๆเขาก็ถ่าย <laughs> เติมไปแล้วเติมสองขวดว่ะ อ่านี่เซอร์เทคนะครับดีต่อใจนะครับเชื่อเลยครับ ถ้าไม่เติมนอนไม่หลับนะฮะไม่เติมนอนไม่หลับ ราคาก็แรงอยู่นะครับ คนใช้ Ford เนี่ยผมแนะนำเลยครับอยากให้มีนะครับรถ Ford นี่เป็นรถที่เทคโนโลยีสูงมาก นะครับเหนือกว่ารถบ้านๆอย่าง Revo อีกนะครับ เพราะฉะนั้นรถ Ford นี่ต้องบำรุงเรียกเหนือมาตรฐานเลยนะครับถ้าผมพูดถ้า
น้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยก็อยากให้ใช้ของดีๆครับไม่อยากให้ใช้
อืม อืม
ธรรมดาครับ
คือใช้ของดีๆนะครับของดีๆมักจะอยู่ข้างนอกกันนะครับเออก็เอาเป็นว่าผมใช้ยี่ห้อนี้ Liqui Moly นะผมก็ไม่ได้โฆษณานะเออแต่ว่า ก็ใครใช้ Ford ผมใช้คำว่าดูแลเหนือมาตรฐานนะขนาด Revo ผมนี่ก็ดูแลเหนือมาตรฐานนะครับ เหนือมาตรฐานศูนย์ขึ้นไปอีกเพราะว่าผมดูแลเอง ดูแลเองนี่ไม่ได้ทำเองนะ ให้ช่างทำให้ ช่างรู้ป่ะเมื่อกี้รถที่ผ่านไป คือรถรุ่นไหน หูแยกได้ไหม มิตซู แอล สองร้อย รุ่นรุ่นหูรุ่นนี้นานมากเลยนะ
ที่แซะไปเมื่อกี้เหรอ
อ่า แอล สองร้อย เป็นเทอร์โบรุ่นแรกๆใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับใช่สายโคนตอนแรก
อ่าเทอร์โบรุ่นแรกๆ แอล สองร้อย โคตรเท่เลยนะสมัยก่อนนี่
ใช่ครับ
แอล สองร้อย นี่สวยมากเหลี่ยม
วิ่งกระจาย สดด้วย
ๆยุคนั้นยังเป็นเจอกับ Mighty X ใช่ไหม Mighty X ยังแตนๆธรรมดา สอง แอล
ครับนิสสันก็
ไอ้มิซูเข้าไปก็เทอร์โบหมดแล้ว
ใช่ครับ
อันนี้เหลือเดี๋ยวห่อห่อกลับให้ด้วยนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยครับรอบนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ระยะเดิมที่เปลี่ยนไปนี่แค่ ดีเซลเนี่ยผมจะมีสมุดบันทึกของผมอยู่นะครับซึ่งไม่ได้ดูตามอะไรเลยแล้วก็ยังมีคลิปอีก ของเดิม สองแสนห้าหมื่น นะครับเดือนกันยายนสองห้าหกแปด กันยายกรกฎาครับกรกฎาคมสองห้าหกแปด วันนี้ก็ วันที่เท่าไหร่เนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปลงวันที่นะครับจำวันที่ไม่ได้ครับ ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่นะครับ ปีหกแปด ระยะทำผมจะเขียนนะครับระยะทำ สองห้าหก เจ็ดสี่เจ็ด กม Liquid Moly สี่พันสอง Top Tech เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ แล้วก็ใส่ Ceratec แล้วก็ใส่ flushing เปลี่ยนกรอง เปลี่ยนกรองนี้ก็จริงๆก็เปลี่ยนทุกครั้งแหละ กรองน้ำมันเครื่อง กรองน้ำมันเครื่อง แท้ศูนย์ ทำอะไรอีก ก็ประมาณนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ flushing นี่อ่านะครับที่ ดับเบิลยู พี Oil Plus เพราะว่าทริปนี้เดินทางไกลนะครับ ก็จะรู้ระยะละนะครับเดี๋ยวกลับมาจากทริปนี้ก็ต้องเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าต้องไปซาปา นะครับเดียนเบียนฟูกลับมาทริปนี้ก็น่าจะตก เดี๋ยวเคลียร์เลขไมล์กันแล้วก็ดูกัน ว่าประมาณเท่าไหร่นะครับอาจจะ แปดพัน กิโลกว่า น้ำมันเครื่องผมจะเปลี่ยนทุกทุกหมื่นโลนะครับทุกหมื่นโลแต่หลายคนนะครับก็เปลี่ยน เจ็ดพัน กว่ากิโลก็มีนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เล่นรถแล้วก็ดูแลรถเนี่ยอย่างของรถตระกูลฟอร์ดเนี่ยมีเฮีย อาเฮียหลายท่านนี่ก็ เขาก็ไม่ ไม่เป็นไปตามรอบของศูนย์นะครับ ซื้อมาบางทีเขา เจ็ดพัน โลเขาเปลี่ยนละ เวลาชอบนะเวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาใหม่ๆเนี่ยแหมมันลื่นลื่น นะครับมันลื่น บางท่านบอกทำไมผมไม่ขยับไปเบอร์สี่สิบก็ในเบอร์เบอร์สามสิบผมว่ามันก็โอเคแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมัน น้ำ เลี้ยงเครื่องเนี่ยคันเนี้ยวาล์วน้ำอยู่แปดสิบสองเวลาขับทางไกลก็ป้วนเปี้ยนอยู่แปดสิบสอง แปดสาม แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าประมาณนี้นะครับขึ้นเขาก็แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด มันอยู่ประมาณนี้ตอนนี้ขับอยู่ก็ ส่วนใหญ่ก็เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้แปดสองนะครับแปดสาม ด้วยวาล์วน้ำไม่สูงทำให้ในโตโยต้าเนี่ยความร้อนของเครื่องเนี่ยมัน มันเบากว่าของ Ford อย่างของ Ford เนี่ยวาล์วน้ำเนี่ยเก้าสิบห้า เก้าสิบแปดนะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบแปด ความร้อนของ Ford มันจึงเป็นความร้อนที่ค่อนข้างสูงนะครับ อุปกรณ์หลายๆอย่าง พูดตรงๆมันก็เหมือนกับเมื่อมันถึงเวลาเป๊ะมันต้องเปลี่ยนหลายอย่างเช่นแสนกิโลนี่เซนเซอร์ ซี เอ็ม พี ซี เค พี เพลาข้อเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยว Ford นี่ทุกอู่คุยกันเป็นเสียงเดียวกันเลยไม่ใช่ว่าเขาจะขายของนะ บอกต้องเปลี่ยนแล้วของ Ford เปลี่ยนไม่ยากดึงออกนะครับเซนเซอร์ตัวนี้นะครับไม่ต้องรื้อเกียร์ลงแต่ของ Revo นี้ต้องยกเกียร์ลงเพราะเซนเซอร์มันไปหลบอยู่ตรงหัวหมูอ่ะนะครับตรงนั้นนะสำหรับ ซี เค พี ส่วน ซี เอ็ม พี มันอยู่ข้างบนเลย แต่สถิติของ Ford เนี่ย แสนโลควรเปลี่ยนแต่ของ Revo ผมถาม คุยคนนั้นคนนี้บอก สามแสนโลยังไม่เปลี่ยนเลยแม้แต่รถของศูนย์บริการโตโยต้าเองบอก สามแสนจะ สี่แสนแล้วบก.ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยโอเคก็มีคนรู้จักกันนะครับช่างหมีช่างหมีอยู่ที่สงขลานเรศวรดีเซลเขาก็บอกเขาก็ สามแสนโลแล้วเขาก็ไม่ได้เปลี่ยน นะครับหลายคนเขาก็บอกเขาก็ไม่ได้เปลี่ยน คือโตโยต้าเนี่ยมันจะทนตรงนี้นะครับเพราะว่าองค์รวมของของเรื่องน้ำอ่ะ อุณหภูมิตัวเครื่องมันไม่สูงมากเกินไป ประมาณนั้น แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ต้องดูแลเหนือมาตรฐานของ หลายๆคนอีกนะครับ ในเรื่องของ ดูแลรถยนต์หลายๆหลายๆอย่างนะครับเหนือมาตรฐานเพราะว่าผม ต้องใช้รถคันนี้ในการเดินทางไปคาราวานในต่างประเทศ ผมเอาชัวร์อย่างน้ำมันเครื่องเนี่ยตอนนี้เซ็ตศูนย์เลย นะครับเดี๋ยวเดินทางภาคนี้ก็กลับมาเปลี่ยนถ่ายอีกหนึ่งรอบน้ำมันเครื่องงวดนี้ รอบเดียวครับรอบเดียวกระเด็นเลยนะฮะรอบเดียวกระเด็นเลย ใช้กันไปครับคันนี้จบปีที่เจ็ดละ จริงๆเว้นว่างโควิดไปประมาณสองปีครึ่งตอนนั้นก็เอาไป ลุย ในประเทศบ้างนิดหน่อยนะครับ รถในห้องเครื่องมันจะเลอะนิดนึงเวลาไปลุยโคลนลาวใต้มานะครับลุยพวกโคลนพวกอะไรเนี่ย จริงๆปีหน้าผมอาจจะไม่ได้เอาคันนี้ไปลุยลาวใต้ อาจจะ เป็นอีกคันหนึ่งหรือเปล่าหรือก็ไม่รู้นะครับหรือจะเป็นค่อยว่ากันนะครับหรือจะเป็น Sport Rider โอ้แต่มันคิดแล้วมันก็เหนื่อยเหลือเกินจะเอา Sport Rider ขับไป อะไรนะไอ เชียงใหม่ไปช่องเม็กอุบลราชธานีเนี่ยโอ้โหแค่คิดก็พันกิโลนิดๆแล้ว สองวันสองวันมันจะเหนื่อยเปล่าเชียงใหม่จะจะถึงขอนแก่นหรือเปล่าเชียงใหม่จะได้นอนเขาค้อก่อน เขาค้อต่อไปหรือจะเดินทางภายในประเทศสามวันโอ้โหเหนื่อยวะ ขนาดยางประมาณสามสิบเอ็ดนะสองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบหก แต่เป็นยางมัดนะไอ้คันนั้นนะคันนั้นตอนนี้ผมก็ใช้ยางเดิมนะ ไซส์เดิมดีกว่าเรียกว่าไซส์เดิมนะครับไซส์เดิมสอง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดคันนี้ทริปนี้ใช้ยาง Highway Terrain Bridgestone Alenza ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ไม่ได้ใช้ บี เอฟ Goodrich นะครับ วิ่งทางไกลเป็นหลัก แต่ถ้า บี เอฟ Goodrich ผมว่ามันก็ดอกหนาดีนะดอกหนาดีดูบึกบึนดูเนื้อยางชั้นหนา เดี๋ยวแล้วแต่คนชอบนะครับคราวนี้ผมก็ไม่ต้องการแบกน้ำหนักเยอะเพราะเดี๋ยวก็สัมภาระแล้วก็ทีมงานนั่งกันอีกสี่คนนะครับกระเป๋าสัมภาระอีกก็เต็มเลยนะครับ เดินทางกันยี่สิบเอ็ดวันก็เตรียมเผื่อเหลือเผื่อขาดอีกก็จะมีนู่นน่ะ ยี่สิบห้าวันยี่สิบหกวันเสื้อผ้าที่ต้องจัด เมื่อกี้ก็เจอน้องคนหนึ่งเขาเอาอีซู เขาก็ไม่ประทับใจศูนย์รถเขายังอยู่ในประกันเลยบอกทำไมไม่ไป เปลี่ยนถ่ายที่ศูนย์นะ คือหนึ่งเขาไม่ได้ดู เขาไม่ได้ดูเองเขาก็เลยเขาอยากเห็นกระบวนการเปลี่ยนถ่ายเครื่องน้ำมันเครื่องออกมาด้วยตาของตัวเองนะครับเปลี่ยนกรองเปลี่ยนนู่นใส่นู่นใส่นี่ใส่นั่นเนี่ยแหละเขาอยากเห็นด้วยตัวเองเขาก็เลยมาที่นี่ แล้วก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาบอกศูนย์ประกบกรองอากาศหนึ่งเขาไม่สนิทเขาก็เลย ไม่ค่อยเหมือนกับเขาก็ไม่เชื่อถือเขาก็แบดแบดกับศูนย์ไปเลย อันนี้ก็ต้องระวังนะครับสายช่างทั้งหลายคนเราก็มีผิดพลาดได้แต่อย่างอย่าลืมนะความผิดพลาดนั้น มันก็ไม่น่าจะเกิดกับคนในสิ่งที่เขาคาดหวังกับศูนย์บริการ แต่รถเขาเมื่อกี้ถ่ายคลิปมาด้วยเดี๋ยวไปดูคลิปอีกคลิปนึงด้วย รถ สามหมื่นห้าซีล เพาไอซีลคอหลังรั่วเหรอ ซึมแล้วมีน้ำมันซึมแล้วอะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ผมก็ปิดแค่นี้ก่อนเนาะ คร่าวๆ สวัสดีครับ